สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกบริการเป็นกันเองปลอดภัยไร้รีฟันต้องร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบ โมงเช้าถึงตีหนึ่งนะครับ เปิดบริการทุกวันครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเติมใน Facebook ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอด ดับเบิล พี Shop ได้เลยนะครับ อย่าลืมบอกมาจากช่องวชีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมวชินะครับ วันนี้เราจะมาดู spoil ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อคืนนะครับว่าส spoil ของกิจ TOTY ถือว่าเป็นกิจใหญ่ที่สุดของ FC Mobile เลยด้วยซ้ำนะ TOTY กับ TOTS คือย่อมาจาก Team of the Year กับ Team of the Season นะครับ อันนี้จะเป็น TOTY ก็คือ Team of the Year นะครับว่า spoil กิจ TOTY จะมีนักเตะอะไรเข้ามาบ้าง แล้วก็หน้าตากิจเป็นอย่างไรแตกต่างจากกิจเก่ายังไง เพราะว่ากิจนี้เป็นกิจที่ค่อนข้างจะแตกต่างกับกิจเก่าพอสมควรแต่ไม่ได้แตกต่างแบบสิ้นเชิงครับ ก็ยังมีคอนเซปต์เดิมคล้ายๆกันอยู่ครับ ก็อ่ะเริ่มกันที่หน้าแรกเลยครับ ก็หน้าแรกหน้านี้คือมันจะเป็นหน้าที่เหมือนเป็นแบบเป็นแบบเหมือนเราคีบตุ๊กตาเลือกคีบตุ๊กตาเป็นแบบ feel แบบตู้อะครับ ก็คือเหมือนมันจะมี pool A ก็ pool A ก็เหมือนเป็นตู้ตู้ A pool A ก็คือจะมีนักเตะร้อยสิบเจ็ดร้อยสิบร้อยสิบเจ็ดทั้งหมดเลย เอ้ยร้อยสิบเจ็ดกับร้อยสิบหกนะ แล้วก็ pool B ก็จะมีนักเตะที่เป็นแบบว่า drop ลงมาหน่อยก็จะเป็น pool B ครับ แล้วก็จะเป็น pool C แล้วก็ pool D นะ พวก เอ้ย ไม่รู้ว่า pool pool มีเยอะขนาดไหนครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขออนุญาตไปดูในช่อง YouTube ให้ให้ YouTube เลยแล้วกัน ว่ามันจะเป็นหน้าตาประมาณไหน เอาอันนี้มันเป็นเพลง จบแล้ว นี่ spoil spoil นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหยุดหยุดไปดูให้นะปึ๊บ อ่ะ เริ่มกันที่ เอาแอนวานจบแล้วปั๊บอันนี้ อันนี้จะเป็น spoil นักเตะตำนานก็จะมีประมาณนี้ครับ ตำนานก็จะมีซิโก้ เปียโร สตอยคอฟที่หลักๆนะครับ ก็ประมาณนี้ปึ๊บไปปึ๊บ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้า ยู ไอ หน้า ยู ไอ ของ กิจ TOTY นะครับ ค่อนข้างสวยพอสมควรนะ ยู ไอ นะนี่ มี Head to Head Manager วี เอส เอ ด้วยครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าสุ่มที่ผมเปิดให้มาดูเมื่อกี้ก็มันจะมีสุ่ม หนึ่ง ครั้งก็ใช้ หนึ่ง คูปอง สิบ ครั้งก็ใช้ สิบ คูปองครับ สิบ ครั้งก็น่าจะได้ประมาณ สิบ ตัวไหม อันนี้ผมก็ไม่ค่อยค่อนข้างไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน ว่าอันนี้เนี่ยพอสุ่มมามันก็จะประมาณเนี้ยครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเอฟเฟกต์ตอนสุ่ม นี่พอสุ่มมาปุ๊บมันก็ จะออกนี่
And this is not a team,
อันนี้มันจะเป็นกิจ เก่า
but there are a player.
กิจเก่าก็ตัดไปเลย
The F C
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บ
voucher,
อ่า อันนี้ก็มา อัน นี้แล้วก็หน้า
and obviously,
นี้ครับ หน้านี้จะเป็นหน้าที่ซื้อคูปองเพื่อนำไปเปิดนะ
and get yourself the F
มันจะไม่มีนักเตะให้เปิดแล้วแบบใช้ สามพัน เพชร หรือว่าใช้ ห้าร้อย เอฟ ไม่มีแล้วครับ อันนี้มันจะเป็นแบบว่า ซื้อคูปองเพื่อที่จะไปเปิดในตู้เหมือนเหมือน feel เราซื้อแบบซื้อเหรียญเอาไปเอาตังไปแลกเหรียญคีบตุ๊กตาอะไร feel feel เดียวกันประมาณนั้นเลยครับ ก็จะมีส่วนลดวันหนึ่งก็จะมีสิบ สิบ สิบอะไรวะสิบ สิบเขาเรียกว่าอะไรสิบการ์ดสิบ สิบคูปองก็จะลดเหลือพันหกก็ประมาณนี้ครับ นี่มันก็มีส่วนลดอะไรประมาณนี้เราก็ซื้อไปเปิดซื้อไปเปิดนี่ครับอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดู เอฟเฟกต์ของกิจ
Team of the Year player.
TOTY นะว่ามันจะประมาณไหน ก็
And we'll actually take a look at the lockout animation here.
ค่อนข้างสวยพอสมควรนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนเปิดที่เปิดได้นักเตะ TOTY นะครับนี่ค่อนข้างสวยพอสมควรเลย แต่แต่ มันก็
Wow, okay, one thirteen Vinny Junior
เฉยๆปะ อ่าวินี้ครับนี่ ปั๊บปั๊บ แล้วมันแป๊บนึงนะผมจะดูว่ามันมี มันมีไอ้นี่เปล่าวะ Pool A
And then you're gonna do the same thing. So we're gonna do another one.
มันจะเลื่อนให้ดูไหมนี่
Pack. You're asked pool B or high from pool A list of fixtures player.
เนี่ยอ๋อ นี่นี่ นี่ ปึ๊บ อ่ะ
But that's the way it works, is like you, you do have
นี่ เขาจะเลื่อนให้ดูนะครับว่ามันจะ มี Pool A
the, um, the possibility to get other players from here,
เอาเลื่อน สิ ผมไม่อยากกดข้ามมันนาน
but there are all the players from pool A and pool B.
Pool A นี่ Pool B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  มี
So this is the attacker pool
สองอันแล้วก็ Pool Pool B อีกอันหนึ่ง
that you can get.
Pool A เนี่ยมันจะมี
And then over time, you can actually guarantee yourself a player.
A กับ B ครับนักเตะมันจะค่อนข้าง แบบว่า เหมือน คนละคลาสอะถ้า
So you can see here, pool B or higher guaranteed in nine drafts.
Pool A จะเป็นตัว top top Pool B จะเป็นตัวรองๆอะไรประมาณนี้ครับ
Pool
ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปอันนี้ นี่ครับ ต่อไปอันเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆ เหมือนคล้ายๆจิ๊กซอว์ครับ มันจะ feel feel เดียวกับจิ๊กซอว์คือเปิดนักเตะมาแล้วก็เอามาแลกอันนี้ครับ แลกอันนี้เอาไปทำอะไร อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสมมุติเราแลกแลกแลกปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยร้อยสิบสามได้ห้าแต้มร้อยสิบเจ็ดได้ร้อยห้าสิบแต้ม พอแลกได้ปึ๊บเหมือนกับ feel เหมือนจิ๊กซอว์ครับ พอแลกปึ๊บปึ๊บมันก็จะมีหน้านี้ นี่หน้านี้ เอาเอาเอาที่เราแลกเมื่อกี้มาหน้านี้ครับ แล้วก็ แล้วก็เอามาเปิดอันนี้ก็คือ ถ้าเราอยากได้ร้อยสิบเจ็ดนะ เราต้องใช้เก้าร้อยแต้มเก้าร้อยแต้มตีไปประมาณใช้ร้อยสิบเจ็ดประมาณ กี่ตัววะ เจ็ดถึงแปดตัวเจ็ดแปดตัวครับ ใช้ร้อยสิบเจ็ดแปดเจ็ดแปดตัวผม เพื่อที่จะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเอ้ยพี่ทำไมเราได้ร้อยสิบเจ็ดเราจะมาแลกร้อยสิบเจ็ดอีกทำไม เพราะว่า อ่ะร้อยสิบเจ็ดในเนี้ยมันมี มันมีให้เลือกครับเนี่ย มันมีให้เลือกสามตัวเนี่ย สมมุติถ้าเราเปิดเนี่ยปุ๊บ มีสามตัวเราก็สามารถเลือกได้สามตัวว่าเราอยากได้ใครครับ แล้วมันก็ มันโอกาสให้เลือกมันสามมันจำกัดแค่สามครั้งก็คือเราสามารถเลือกครบสามตัวได้ถ้าแบบใครที่แบบเป็นสุลต่านอะไรอย่างเงี้ย ครบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <coughs> อ่าต่อไป ต่อไปก็จะเป็นของร้อยสิบหกร้อยสิบหกร้อยสิบห้าก็เนี่ยให้เลือกสามตัวเหมือนกันครับ ก็ feel feel เดียวกันเลย สไตล์เดียวกันก็อันนี้ก็ข้ามๆไป ต่อไป ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นหน้ากิจนะครับ หน้ากิจก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็จะมี Star Pass Star Pass ก็จะมี มันไม่ใช่มา Quest เดี๋ยว Star Pass เดี๋ยวผมบอกอีกที มันจะมี Ultimate Star Pass อีก ยี่สิบเอ็ด วันถึงจะปลดล็อกนะครับ ก็ ตัดทิ้งไปก่อน อันนี้ก็ยังไม่มีอะไร อันนี้ก็จะเป็นพวกของรางวัลเล็กๆน้อยๆ เล่นคงเล่น quest กิจกรรมกิจกรรมครับ แจกนักเตะกำกำอะไรของมันก็ไม่รู้นี่ ไปเรื่อยๆครับ อ่า มาถึงหน้านี้ครับ หน้านี้คือก็เหมือนเหมือนทั่วไปเล่นกิจครบก็เลือกนักเตะได้ตัวหนึ่งมั้งอาจจะเลือกได้ตัวหนึ่งนะ เลือกพวกเนี้ยตัวหนึ่ง เลือกพวกบลูตาโบรินอะไรพวกเนี้ยโคเลอร์เพื่อถ้าใครที่เลือกตัวใดตัวหนึ่งมา ร้อยสิบสอง มันสามารถนำไปแลก ตัวเดิมแต่เป็น stat ร้อยสิบสี่ ได้นะครับ ก็นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า อะไรการแลกมีอะไรบ้างก็จะมี ร้อยสิบสอง โคโลหนึ่งตัว ร้อยแปด ร้อยแปด TOTY Defender ห้า ตัว แล้วก็ ร้อยสิบ ร้อยสิบ โอ วี อาร์ ร้อยสิบ กิจไหนก็ได้ ห้า ตัวเหมือนกันครับ ก็นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ อันเนี้ย อันเนี้ยผมว่าเป็น เป็นอันที่คนน่าจะรอเยอะที่สุดก็คือ Ultimate TOTY หรือว่าตัว ตัวทองครับ ตัวทองตัวที่แบบ top มันจะอัพ โอ วี อาร์ เยอะมาก ไม่เชิงอัพอัพไส้ในนะ อัพทงอัพเท้าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับ ก็นี่ แล้วก็อันนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเอา
And they'll be in Utah
แป๊บนึงนะ
here with the twelfth player as well.
รอมัน เลื่อนก่อน
The final eleven, and then you can see the beautiful player item
เนี่ยเนี่ยพอมัน เลื่อนปุ๊บนี่หน้านี้ครับ หน้านี้คือสมมุติเนี่ยมันมีเป้ใช่ไหม ตอนนี้มีเป้กับเดมเบเล่ที่ติดสองตัวแน่นอน ก็คือมันสามารถนำไปแลกได้นะครับนำเป้กับเดมไปแลกได้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันใช้อะไรได้อะไรได้บ้าง เพราะมันยังไม่ปลดล็อกครับ อันนี้เราต้องติดตามชม ต่อต่อไปครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพาร์ทครับ พาร์ทมันจะเป็นเอโต้นะ แต่รูปเมื่อกี้มันเป็นมาเควสก็จะได้เอโต้เมส้มนะครับนี่ ก็ตัดไปพาร์ทพาร์ทข้ามข้าม Z Z โอ วี อาร์ อ่าต่อไปต่อไปจะถึงเป็น boost แล้วครับ boost boost ของกิจนี้ปกติ boost จะมีแค่สามเวลถูกไหมเวลหนึ่งเวลสองเวลสามแต่ boost boost ของกิจ TOTY จะอัพเป็นห้าเวลครับ ก็คือจะมีเวลหนึ่งเวลสองเวลสามเวลสี่เวลสามไปสี่ใช้ห้าร้อยแต้ม แล้วก็ เวลห้าใช้เท่าไหร่ นะเดี๋ยวผมดูให้
Get all the way through there. And then here's a look at the badges all the way up to level four and
อ้าว หนึ่งสองสามเนี่ยเวลห้าใช้เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะพันเจ็ดมั้งเออเวลห้าน่าจะพันเจ็ดถ้า ผมจำไม่ผิด
level five points as well.
นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เออ นั่นแหละเรียกอันเนี้
So yeah, badges going up to level five here for Team of the
ยประมาณเนี้ยครับ ก็แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร้อยสิบเจ็ดก็จะได้หนึ่งร้อยแต้มร้อยสิบหกแปดสิบอะไรก็ไล่ลงมาครับ ก็ประมาณประมาณนี้ นี่ก็ตัดไปดูสตรง stat นี่ stat ก็เอ็มบัปเป้ stat เท่าไหร่วิ่ง ประมาณนี้ครับวิ่งร้อยสี่เจ็ดยิงร้อยสิบเอ็ดเนี่ยประมาณนี้ก็ข้าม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  อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดครับว่าเฮ้ยมันมีโอกาสอะไรได้บ้าง แล้วก็เหมือนจะไม่มีขายด้วยนะนักเตะพวกนี้ไม่มีขายในตลาดนะครับ อันนี้ก็ข้ามข้ามข้ามไปก็ อ่าส่วนส่วนถ้าสายฟรีนะครับ สายฟรีนี่ นักเตะที่จะเข้านะครับ มีให้แลกแต้มหลีกใครที่อยากอยากแลกนะ แต้มหลีกก็จะมีโฟลเลอร์ให้แลกนะครับโฟลเลอร์แต่เมื่อกี้มันขึ้นแรมผ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มีโฟลเลอร์ร้อยสิบห้าใช้สี่หมื่นแต้มครับ ก็ให้แลกนี่โฟลเลอร์น่าจะค่อนข้างได้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นของทั่วไปครับ เล็กน้อย นี่ก็ประมาณนี้ครับกิจ TOTY มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ มันก็คล้ายๆเดิมๆ ก็ประมาณนี้ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย